ก็สวัสดีครับ นี่คือ รถในคันใน Shopee นะครับ นี่ครับ เป็นชุดว่ายน้ำโพนี่นะครับ มันมีแบบสองอัน นี้ครับ มีขาสั้น ขายาวนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ขาสั้นประมาณนี้ ขายาวประมาณนี้นะครับ นี่คือราคานะครับ มันมีแค่ขาสั้นกับขายาว คือขาสั้น คือขายาว นะครับ ก็เดี๋ยวจบ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ สวัสดีนะครับ